ช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาสวนสัตว์นครราชสีมาคึกคักทีเดียวนะคะ พบว่ามีทั้งคนในพื้นที่และจากต่างจังหวัดแห่มาเที่ยวชมสัตว์ที่สวนสัตว์นครราชสีมา รับโปรโมชั่นพิเศษน้องอายุไม่เกิน สิบสอง ปีเข้าชมฟรีค่ะ บรรยากาศสวนสัตว์นครราชสีมาในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสวนสัตว์นครราชสีมาและสวนสัตว์ทั่วประเทศ ได้เชิญน้องๆหนูๆที่มีอายุไม่เกิน สิบสอง ปี หรือเด็กที่มีส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร เข้าชมสวนสัตว์ได้ฟรีค่ะ ก็พบว่าตั้งแต่เช้าตรู่มีนักท่องเที่ยวทั้งจากโคราชและจากจังหวัดใกล้เคียง ต่างพาลูกหลานมาเที่ยวชมที่สวนสัตว์นครราชสีมานับพันคน ซึ่งบรรยากาศคึกคักตั้งแต่เช้า อีกทั้งอุณหภูมิในพื้นที่อากาศไม่ร้อนมากเป็นใจกับการเดินทางเที่ยวในสวนสัตว์ค่ะ โดยกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวนิยมทำกันภายในสวนสัตว์ก็คือการเดิน การปั่นจักรยาน นั่งรถนำเที่ยวที่ทางสวนสัตว์มีให้บริการชมสัตว์ต่างๆภายในสวนสัตว์ และสัตว์ที่เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เป็นที่นิยมไปกัน ก็คือบริเวณอาณาจักรนักล่านะคะ โดยเฉพาะเจ้าสิงโตนายักษ์ ซึ่งเป็นสมาชิกใหม่ล่าสุดของสวนสัตว์นครราชสีมา ได้รับความสนใจเป็นพิเศษจากเด็กๆ รวมไปถึงความน่ารักจากเหล่าพาเหรดนกแพนกวิน การจัดแสดงโชว์สัตว์โซนแอฟริกาอย่างช้างแอฟริกา แล้วก็ยังมีกิจกรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปชมกันอย่างคึกคัก นั่นก็คือการแสดงโชว์ของแมวน้ำที่เด็กๆต้องไม่พลาดเลยนะคะ ส่วนอีกสถานที่ที่เด็กๆนิยมไปกันภายในสวนสัตว์เลย นอกจากที่เราเดินชมสัตว์กันแล้ว พอช่วงบ่ายๆเริ่มรู้สึกร้อน อยากจะคลายร้อนค่ะ ผู้ปกครองก็สามารถพาเด็กๆเข้าไปเที่ยวเล่นได้ในสวนน้ำของสวนสัตว์นครราชสีมา ซึ่งในสวนน้ำก็คึกคักไม่แพ้กันกับในบริเวณรอบๆสวนสัตว์นะคะ ซึ่งถือว่าไปสวนสัตว์วันเดียวเที่ยวได้ทั้งวันเลยค่ะ